สวัสดีครับ อยู่กับผมเต้ Just A Golf อีกแล้วนะฮะในช่วง Just A Test Rating Zone ครับ วันนี้เราก็มาให้คะแนนไม้ที่ไปลองกันแล้วนะฮะก็ยังอยู่กับไม้ของ Callaway แหละครับผมก็เป็นเจ้าตัว APEX MB จริงๆแล้ว APEX MB กับ APEX Series เนี่ยมันควรจะออกพร้อมกันเนาะแต่ว่าบ้านเราก็เอาเจ้าตัวที่เป็น Pro กับ CB เข้ามาก่อนแล้ว MB ก็ตามมาที่หลังเจ้าตัว MB รอบนี้ก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรมากมายครับแค่เป็นพี่ใหญ่ ผมใช้คำว่าพี่ใหญ่แล้วกันเพราะว่ามันเป็นเหล็กที่ธรรมดาที่สุดแล้ว ก็คือเจ้าตัว MB เนี่ยเป็นพี่ใหญ่ที่เข้ามาหลังสุด เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยจริงๆ นอกจากเป็นตัว Carbon Forged แล้วก็ทำเรื่องของการไล่น้ำหนัก CG ไล่จากเหล็กยาวลงมาเหล็กสั้น เหล็กยาวก็จะ CG ต่ำเหล็กสั้นก็จะ CG สูงขึ้นไปจนถึงกลางนะครับ ก็ไล่ตามนั้นลงมาเป็น progressive CG นอกนั้นไม่มีอะไรเลยครับ นะเรื่องของเทคนอกนั้นไม่มีอะไรเลยจริงๆ มีแค่เรื่อง progressive CG แค่นั้นเอง แล้วก็เรื่องของการ shape shot ไอ้ตรงเจ้าตัว leading edge ไม่ใช่ shape shot ดิไอ้ตัว shape ขึ้นรูปเจ้าตัว sole กับ leading edge ให้มันมนขึ้นให้มันแต่ leading edge ของเรื่องนี้เป็นลักษณะตัด เป็นลักษณะเรียบตัด ไม่ได้โค้งนะ เป็นเรียบตัดเลย แล้วก็ด้านหลังก็เขาเรียกว่า เจียเบนตรงข้างหลังให้เป็นลักษณะโค้งแต่ว่าเรียบตัดเหมือนกัน เขาจะเรียกเจ้าตัวนี้ว่า Dynamic Sole ซึ่งในเจ้าตัว CB ก็มีในเจ้าตัว ไอ Pro ก็มีไอ Pro ก็มี แต่ว่ามันจะไอตัวนี้มันจะดูเหลี่ยมชัดกว่า 2 ตัวน้องมันนะครับ ตัว Pro จะโค้งสุดตัว M ตัว CB จะกลางๆ แต่เจ้าตัว MB เนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนตัดมากกว่า ใบเหล็กบางสุดชีวิตครับ บางสมใจสำหรับคนที่ต้องการเจ้าตัวที่เป็น MB จ๋าๆจากทางด้านของ Callaway Golf อันนี้เป็นเหล็กสัญชาติอเมริกันร้อยนะ ไม่ใช่เป็นอเมริกัน Japan นะ การดีไซน์ทั้งหมดเป็นของอเมริกา Callaway Global หรือ Callaway อเมริกานะครับผม ไม่ได้เป็นตัว forged ที่ทำในญี่ปุ่นเป็น JDM แต่ตัวนี้เป็น global spec เพราะฉะนั้นเวลา forged มันจึงการความนุ่มแล้วก็การ forged ที่ไม่เหมือนกับของเจ้าตัวญี่ปุ่นนะจ๊ะ ก็ถามว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่มันโอเคกว่านั้นไหมก็สำหรับคนที่ต้องการตีพุ่ง เนื่องจากมันไม่ได้มี mass ขนาดนั้นที่ทำให้ลูกลอยได้ง่ายสำหรับคนที่ต้องการเหล็กที่ เน้น performance shape shot ตีพุ่งตีทะลุทะลวงตียากๆเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้เป็นตัวที่ ค่อนข้างจะโอเคในระดับหนึ่งเลยนะ จริงๆ เรียกว่าโอเคที่สุดในของ Callaway นะตอนนี้สำหรับคนที่ต้องการ shape shot บ่อยๆ ในแต่ละช็อตที่คุณต้องการจะ คุม spin เช่นคุณต้องการให้มันพุ่งคุณ choke down คุณ choke down ตี smooth เข้า ตีเป็นลักษณะ low to low เข้า คุณสามารถตัด spin ได้ค่อนข้างเยอะ เจ้าตัวนี้ถือว่าโอเคครับผมเหล็ก 7 ตามระเบียบ loft อยู่ 34 เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะตีไม่ลอย คุณจะตีไม่โดนซะมากกว่าด้วยขนาดใบของมัน แต่ว่า ผมมองแล้วไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ แต่สำหรับคนที่ไม่มีระยะในมือทิ้งไปก่อน ทิ้งไปก่อนเลยนะ ถ้าคุณจะซื้อทั้งเซ็ตประกอบเนี่ยทิ้งไปก่อนเลย เพราะตามเฟกที่เขาให้มาเนี่ย มันจะเป็นตัวที่ได้ลองมันจะเป็นตัว NS Pro มี 120 กับ 105 120 feel ดีแต่ระยะ ถ้าไม่มีในมือก็ตีค่อนข้างยากหน่อย ส่วนตัว 105 ก็ โอเค ถือว่า ถ้าคุณตี 120 มาแล้วคุณรู้สึกว่า 105 มันบาง feel 105 ไม่แน่นเท่า แล้วก็ความหนักหน่วงของการ impact ใน 105 drop กว่าเจ้าตัว 120 แต่ 120 คุณก็ต้องแบกมันไหวในระยะ 18 หลุม โดยที่ว่าคุณเดินนะ มองในมุมนี้สำหรับคนที่เล่นเหล็กสไตล์นี้น่าจะเดิน หรือถ้าจะขึ้นรถ Golf ก็จะสบายหน่อย แต่ว่าถ้าเอาความสบายในการสวิงเจ้าตัว 105 จะทำให้เราสวิงได้นานกว่า แต่ถ้าเป็นตัว 120 ถ้าร่างกายฟิตจริงเล่นไปนะครับ มันตอบโจทย์ในเรื่องของ ball speed แล้วก็ตอบโจทย์เรื่องของ spin flight ที่ดีกว่า มากกว่าเจ้าตัว 105 สำหรับคนที่ต้องการเหล็กที่เป็นลักษณะ Tour Caliber เลย ไม่ใช่ feel alike Tour Caliber แต่เป็น Tour Caliber เลย ไป 120 ครับ แต่ถ้าคุณเป็นแบบว่า Weekend Golfer ที่อยากจะลองเล่นเหล็ก และลองใช้ตัวเหล็ก blade ในการ พัฒนาฝีมือคุณเล่น 105 ได้นะครับ มันจะช่วยคุณในระดับหนึ่งตีไม่ได้ลอยยากขนาดนั้น ไม่ได้อะไรยากขนาดนั้น แต่ต้องอาศัยความเชื่อในการเข้าบอลนิดนึง เสียงก็ตามที่ได้ยินแหละครับ ตามที่ได้ยินเลย ไม่ได้มีอะไร ที่ จะบอกว่าไม่ได้มีอะไรที่ยาก แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่เสียงป๊อกแป๊กเลย แน่นทุกเม็ด นะแน่นทุกเม็ด ในเทปนี้ถ้าตัวไหนเสียงแน่นมากๆเป็น 120 แต่ถ้าตัวไหนเสียงแน่นแบบนวลๆเบาๆจะเป็นตัว 105 นะครับผมน้ำหนักก้านเนาะ ไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลย นอกจากเรื่องของ Progressive CG นอกนั้นเหมือนเดิมนะครับผม มันทำออกมาเน้น combo อะส่วนใหญ่ก็จะ pitching จนถึง 7 จะเป็นตัวนี้หรือไม่ก็ pitching ถึง 8 อาจจะเป็น MB แล้วก็ 6 แล้วก็ 7 6 5 4 3จะเป็นเจ้าตัว CB กันทั้งหมดหรือไม่ก็เป็นตัว Pro กันไปหมดนะฮะ นอกนั้นก็ประมาณนี้ประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรเลยสำหรับเจ้าตัว Callaway ตัวนี้นะฮะก็ไม่ต้องหวือหวาอะไรมากมายนะ ไม่ต้องตกใจกันเยอะ แค่บอกว่าถ้าไม่มีระยะในมือทิ้งไปก่อนเลยนะด้วยความสัตย์จริง ถ้าคุณตีเหล็ก7สัก150มาตีตัวนี้เหล็ก7คุณก็จะเหลือประมาณสัก140 130แต่สิ่งที่แลกกลับมาคือเรื่อง spin ที่สูงขึ้น ถ้าคุณเข้าบอลถูกระยะคุณก็จะมา ถ้าคุณสามารถ ทำ late hit ได้ ก็จะได้ระยะค่อนข้างดี แต่ถ้าคุณยังไม่แม่นยังไม่แม่นเลย ยังไม่ ตีเหล็ก Cavity Back ไปใหญ่ๆ ยังโดนมั่งไม่โดนมั่งลอยมั่งไม่ลอยมั่ง ในฐานะที่ว่าตีจบวงแล้วนะ ไม่ใช่ว่าตีแค่ครึ่งวงนะ ตีจบวงแล้วเนี่ย เจ้าตัวนี้ก็อาจจะทำให้คุณเจ็บสะสมได้นิดหน่อยนะ เพราะว่า vibrate ที่ส่งมาค่อนข้างแรง แต่มันก็จะ สลับมาสำหรับคนที่ตีเป็นแล้ว แล้วต้องการจะฝึกฝีมือ ต้องการจะ shape ต้องการจะเล่นรุนๆแรงๆเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็คือ ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นผมจะให้คะแนนเจ้าตัวนี้อยู่ที่ประมาณเต point นะตามทั้งหมดทั้งมวลที่บอกมาแล้ว ก็จะให้คะแนนอยู่ที่ประมาณ 9.4 คะแนนครับผม ที่ให้ 9.4 เพราะว่า 1 คือ ไม่รู้ว่าตอนนี้ยัง combo ได้หรือเปล่า เพราะว่ามันเข้ามาช้ากว่าเจ้าตัว 2 ตัวแรก แล้วก็ ถ้า ลองมองในอีกมุมหนึ่งผมว่าผมชอบ Xforged มากกว่า แล้วลองมองในอีกมุมหนึ่งผมว่าตัวเหล็ก APEX ในชุดเก่าๆ รู้สึกจะดูดีกว่าตัวนี้ ตัวนี้ดูดีไซน์มันดูไม่ค่อยจะ ตามยุคเท่าไหร่ มันจะคลาสสิกก็ไม่คลาสสิก มันจะ เป็น ยุคใหม่ก็พี่น้องมันสองตัวดูใหม่กว่า พี่น้องมันสองตัวดูใหม่กว่า และไอ้เจ้าตัวฝาแฝดน้องใหม่อีกสองตัวก็คือไอ้ตัว AI 200 กับ 300 เนี่ย มันก็ ดูจะ ทันสมัยกว่าละ ดูมีอะไร เขาเรียกว่าดูอวองการ์ดกว่าหน่อยครับ ใช่สำหรับเจ้าตัวน้องใหม่ที่มันกำลังมาสามตัวแฝดสามไอแฝดสามที่เป็นตัว inner cavity อ่ะที่เป็นตัว APEX Titanium ตัว APEX AI 200 และตัว APEX AI 300 เนี่ย มันจะดูทันสมัยดูสมัยใหม่กว่า เจ้าตัว CB นี่ก็เลยดู drop ลงไป step หนึ่งเลย ดู drop ลงไป step หนึ่งเลย ถ้ามองดูแล้วมัน drop ลงไปนิดนึง step นึงอะ drop ลงไป step นึง มันน่าจะดีไซน์ออกมาในลักษณะ อีกทรงหนึ่งมากกว่า นะแล้วก็แนะนำว่าไปลองดูไปอะไรดูก่อน เพราะว่าอย่าลืมว่าไอ้เจ้าเหล็กพวกนี้เนี่ย ถ้าเราจะเปลี่ยนทีนึงแล้วเปลี่ยนไม่ match มันใช้ระยะเวลาในการคุยกันที่ค่อนข้างนานระดับหนึ่งเลยนะ ก็แนะนำว่ายังไงไปลองดูก่อนนะครับ ไปลองดูก่อนสำหรับเจ้าตัว ฝั่งนี้นะฮะ จริงๆ ถ้าคุณจำได้ว่าไอ้ตัว APEX MB อ่ะในซีรีส์ของเจ้าตัวเนี้ยในปี 2020 อ่ะ มันยังดูมีอะไรมากกว่าหน่อยสำหรับผมนะ APEX MB 2020 แล้วก็ลงไป ในตระกูล MB อ่ะย้อนลงไปไกลกว่านี้นิดนึง มันจะมีอะไรให้เรารู้สึกแบบ เฮ้ย เข้าท่าเข้าท่าดูเป็นเหล็ก ดูเป็นเหล็กที่เป็นตัว blade ที่มันยังดูแบบ โอเคอะดูเข้าท่าดูแบบ ดูใหม่ดูอะไรอย่างเงี้ย ดูไม่ได้แบบว่า เป็นเหล็ก blade ที่แบบไม่ได้มีอะไรแบบเป็นเทคโนโลยี มันจะไม่ได้เทคโนโลยีขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้คลาสสิกขนาดนั้น เพราะว่ามันดูแบบเดี๋ยวผมขึ้นรูปเจ้าตัว MB 2010 ให้ดู 2020 ไม่ใช่ 2010 นะครับทานโทษ ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ หรือไม่ก็ย้อนมาเป็น APEX Pro แต่ว่า APEX Pro ตัวที่เป็นตอนนั้นมันจะเป็นตัว CB ทั้งหมด ซึ่ง CB ปีนี้ก็ทำมาไม่ได้เลวร้ายทำมาดูดีด้วยซ้ำนะฮะ ก็ลองไปดูกันก่อนนะครับยังไงก็ลองดูกันนะสำหรับทางด้านของชุดเหล็กของ Callaway นะครับในรอบนี้ก็อย่าลืมนะว่าไปลองกันก่อนด้วยนะจ๊ะถ้าไม่ลองเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนอีกนะครับผมยังไงไปลองเช็คดูก่อนลองตีดูก่อนว่ามันเข้ากับเราไหมเข้ากับมือเราหรือเปล่านะฮะเพราะถ้ามันเข้ากับของเราจริงๆเข้ากับเราแน่ๆทุกอย่างมันจะค่อนข้างจบค่อนข้าง จะสามารถพัฒนาฝีมือต่อได้เร็วนะ ในการซ้อมในการอะไรจะได้ไม่บาดเจ็บไม่อะไรเดี๋ยวให้ดูชุดเหล็ก ตัวที่บอกนะครับว่าเป็นยังไงผมว่าหลายๆคนคงจะชอบแหละว่ามันดูมีอะไรนะสำหรับตัวปีเก่าตัวนู้นนะครับโอเคสำหรับรอบนี้ก็อย่าลืมนะฮะ ว่าขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามกันมาดูกันมานะฮะถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เขาด้วยนะครับผม นะกดกระดิ่งนะฮะมันจะเด้งขึ้นมาก่อนเลยที่หนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของ Super Chat Super Thanks ขอบคุณมากนะฮะ Donate ตาม QR Code ที่ขึ้นให้ก็ขอบคุณมากๆเลยถ้าสนับสนุนกันนะครับผมยินดีรับทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากเลยแล้วก็เรื่องของ Open Chat นะฮะ Open Chat ก็ตามที่บอกเลยครับเข้ามาได้เลยนะฮะพูดคุยกันจะมี Live Talk ด้วยนะครับ Live Talk ก็ตามที่บอกครับว่า แนะนำตัวก่อนเสมอนะครับสำหรับคนที่เข้าใหม่ ก็แนะนำชื่อแล้วก็อาวุธที่ใช้ขอเป็น Driver กับเหล็กนะครับผม นะแล้วถ้าชื่อท่านซ้ำกันก็จะมีการใส่ call sign หรือใส่ยศให้นะฮะว่าเราจะเรียกท่านว่าอะไรนะครับแล้วเวลาที่คุยกันก็จะได้จำกันได้ง่ายๆนะครับผม โอเคแล้วก็เรื่องของ FM 99 Active Radio จ้านะฮะจัดอยู่ทุกวันนะครับผม จันทร์ถึงศุกร์นะฮะตั้งแต่9โมงถึง10โมงผมจัดประจำตามเอกสารคือวันพฤหัสนะครับผมแต่ว่าหลังๆนี่ก็หลายๆคนบอกว่าได้ยินเสียงมึงทุกวันเลยก็จัดแทนที่กันทุกวันครับโอเคประมาณนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยแล้วก็บอกว่า เรื่องของการแข่งขัน FM 99 Active Radio Golf ประจำปีมาแล้วนะจ๊ะอยู่ทีมสีน้ำเงินนะจ๊ะปีนี้พี่ป๋องเป็นหัวหน้าทีมยังไงก็ มาเล่นกันนะจ๊ะสมัครได้นะจ๊ะแล้วก็มาลองเล่นกันนะครับโอเคไม่มีอะไรละรอบนี้แค่นี้แหละฝากไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่รอบหน้ารอบนี้สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย